ครับ สวัสดีครับนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ จะเป็นการ หาค่านะครับที่หลายคนสอบถามเข้ามาว่าถ้าจะรัน อี เอ เนี่ย ไปสอบกองทุนได้ไหมนะครับ อันนี้โจทย์ของเรานะครับก็คือโอเค ก็เลยทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ เราจะใช้ค่าไหนดี นะครับ โจทย์ก็มีอยู่ว่า เบื้องต้นนะครับ เราต้องคุมดอดาวเนี่ยประมาณ รายวันเนี่ยครับไม่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ดอดาวเนี่ย ทั้งหมดเลย overall นะครับประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็ได้โจทย์มาอย่างนี้แล้วนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคุมความเสี่ยงคุมดอดาวตัวนี้ก่อนสำคัญที่สุด นะครับ แล้วก็เราไปไล่หาว่าเราจะทำกำไรได้ ถึงเป้าหมายหรือเปล่านะครับ อย่างเช่น test มารอบนึงแล้วนะครับว่า เดือนล่าสุดนะครับ ก็ตกอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือรันเดือนหนึ่งนะ อ่าจริงๆก็ overall สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่เราเผื่อไว้เลยครับ เผื่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยหาค่าที่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลลัพธ์นะครับ กำไรที่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้สำหรับทุนแสนดอลลาร์ นะครับ ก็ได้กำไรประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ดอดาวเนี่ยดีๆอยู่ที่ประมาณไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อแรกนี้ผ่านแล้วนะครับ ก็คือเราคุมความเสี่ยงก่อน ไม่งั้นถ้าดอดาว เกินเนี่ยก็คือเราจบเลยนะครับ อย่าเพิ่งมองถึงกำไรที่จะผ่านนะครับ แล้วก็มองที่ความเสี่ยง กฎเกณฑ์ก่อนนะครับ ก็คือคุม ดีๆอยู่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดมัน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราเผื่อไว้เลยนะครับ เผื่อเหตุการณ์ที่ อนาคตที่จะเกิดขึ้น เพราะตรงนี้คือราคาที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น ค่านี้โอเคครับผ่านนะครับ ก็คือ ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าเราจะใช้กำไรเนี่ยทำกำไรมากกว่านี้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับเพิ่ม นะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มขยับล็อตขึ้นมาแล้วกัน แล้วก็ รอดูว่าดอดาวมันจะเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปหรือเปล่านะครับ โอเค ขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งแล้วกัน เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งนะครับล็อตอยากรู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวเรา มาเริ่มกัน อันนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่งนะครับ สิงหานะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็จบที่วันที่ หนึ่ง กันยานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเข้าเงื่อนไขนะครับด้วย เอ็ม เอ นะครับ ก็ใช้ความเสี่ยงในรอบหนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าคัดเนี่ยคัดที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ นี่ก็คือผิดทางนะครับ โดนคัดไป คัดอีกสองรอบ เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ โอเคครับ ชน ที พี นี่นะครับสไตล์การเปิดก็จะประมาณนี้ถามว่าถ้าเราไม่เพิ่มล็อตได้ไหมได้ นะครับล็อตเดิมได้แต่ผลลัพธ์อาจจะแค่กำไรน้อยลง นะครับแต่ ในเรื่องของการ คัดเนี่ยคัดที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะล็อตน้อยล็อตมากก็ไปคัด ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับยอมคัดที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะเราไม่อยากให้มันดอดาวไปมากกว่านั้นนะครับเพราะผลรวมเนี่ยเราอาจจะไม่ผ่านก็ได้ โอเค ก็ดูกราฟครับตอนนี้ก็ แนวโน้มโตขึ้นมาครับเนี่ยครับโดนคัด แต่ถ้ามันถูกทางเนี่ยไปกำไรก็คือของเราจะ ขึ้นไปเยอะมากนะครับเพราะว่ามันเป็นล็อตที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราคงล็อตโอเค กราฟอาจจะขยับขึ้นนิดเดียว แค่นั้นครับแต่ทุกอย่างในการคัดคัดเท่ากันเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าคัดที่ สองเปอร์เซ็นต์ กลัวว่ามันจะมันจะเกินนะครับ จะเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เราดูว่าเราจะผิดพลาดเนี่ยโดนคัด ต่อเนื่องเนี่ยกี่ครั้งนะครับ แต่ค่านี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะ เรารัน time frame สิบห้า นาทีนะครับ ค่อนข้างที่จะ ถูกทาง นะครับ อาร์ อาร์ ก็อยู่ประมาณหนึ่งต่อสองนะครับ คัดที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ กำไรอาจจะ สองเปอร์เซ็นต์ แต่มันมี ส่วนเพิ่มหรือลดอยู่ที่การเปิดไม้ทีหนึ่งในรอบนั้น นะครับถ้าเปิดไม้เดียวมาชน ที พี เลยก็ ก็เป็นการทำกำไรไม้เดียวเนาะ แต่ถ้ามีสองไม้อย่าลืมมันก็อาจจะ เกือบสองเท่า นะครับ เวลาทำกำไรนะครับ อันนี้ก็เกือบสี่ร้อยจุด ถ้า ที พี ไกล มันก็จะ กลัวมันไม่เก็บนะครับก็มันอาจจะวกมา สวนไปอีกฝั่งหนึ่งไปโดนคัดไปแล้วก็ใช้ระยะทางที่พอประมาณ นะครับกับคู่เงินนี้นะ แต่ละคู่เงินก็อาจจะเป็นค่าที่แตกต่างกันนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน แสดงว่าผลลัพธ์เนี่ย ที่เราขยับล็อตเพิ่มขึ้นนะครับ กำไรตัวกำไรก็จะเพิ่มขึ้น แต่ เรามาดูผลรวมของ ดี ดี กันนะครับว่าจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับก่อนหน้านี้ สี่จุดห้า เนาะ โอเคครับแสดงว่าค่อนข้างไปที่แนวโน้มนะครับ เอ็ม เอ ส่วนมากก็จะเป็นตามเทรนของเขานะครับ แต่ถ้าผิดเทรนเมื่อไหร่เราก็ต้องยอม cut แต่ cut ที่เท่าไหร่ก็ cut ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถามว่าถ้าเราจะใช้ค่าที่มันเปิดบ่อยกว่านี้ได้ไหม คือการเปิดบ่อยมันก็มีโอกาสที่ เราจะเข้าออเดอร์ผิดได้บ่อย นะครับ เราก็เลยใช้ค่าที่มัน โอเค แต่ละวันเนี่ยอาจจะมีออกบ้างหรือ สอง วันประมาณนั้นนะครับ นี่ดูระยะเวลานะครับ วันที่ ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสาม ก็เกือบจะออกทุกวันนะครับ เห็นออเดอร์ทุกวัน ถ้าเราออกถี่กว่านี้มันจะไปทางที่ กลัวมัน โดน โดนคัดบ่อย เปอร์เซ็นต์ เป้าหมายรายวันอะ ที่เป็น daily อะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะถึงได้ มันจะเกินได้ เราอาจจะไม่ผ่านได้นะครับ ก็เลยยืดเวลา ไม่ต้องเข้าบ่อยนะครับ เพื่อที่จะจะคุมนะครับ รายวันไม่ให้มันเกินกฎเกณฑ์นะครับ ตอนนี้นะครับก็เพิ่มมาเป็น หมื่นสามพัน หรือ หมื่นสี่พัน แล้วนะครับผม แสดงว่ากำไรเนี่ยเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ แต่อยากรู้บทสรุปสุดท้ายเนี่ย ดอดาวมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แต่ถ้าได้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้สุดยอดเลยนะครับ เพราะว่ามันเท่ากับว่า overall เนี่ยจริงๆเขาเผื่อไว้ สิบ แต่เราทำไม่เกิน ห้า ก็ถือว่า ลดลงไปได้เยอะเลยนะครับ เผื่อได้เยอะเลย โอ้แสดงว่ากำไรเยอะมันต้องกดนะครับ เมื่อกี้ในระบบตั้งกำไรต่อไม้เนี่ยเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ พอถึงเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องมากดอีกทีหนึ่ง นะครับ ของ อี เอ ตัวนี้คือมีระบบตั้งไว้ว่าถ้าครบในเรื่องของ อ่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเช่นถ้าเราตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่รอบเนี้ย ทำกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนเนี่ย มันก็จะไม่เปิดอีกเลยนะครับ จนกว่าเราจะไม่กดใหม่ ตัวช่วยใน ข้อนี้หมายความว่าบางทีเนี่ย เราจะถอนเงินหรือว่าครบกำหนดแล้วเราอยากไม่อยากเข้าตลาดอีกเลยเนี่ย เราก็เลยมีโหมดนี้ไว้ไม่ให้มัน ทำงานเพลินเกินไปนะครับ เผื่อเรา อยากจะเอาเงินออกบ้างเงี้ยไม่ให้มันเปิด ก็ประมาณนั้นมีไว้สำรองไว้เฉยนะครับ เป็นอีก ช่องทางหนึ่ง เราจะปรับก็ได้ไม่ปรับก็ได้ โอเคครับ ตอนนี้โตมาเป็น หมื่นสี่พัน นะครับ ใกล้จบแล้วนะครับ โตมาเป็น หมื่นสี่พัน ละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ ขยับล็อตเพิ่มมาอีกเท่าหนึ่งนะครับ กำไรเพิ่มขึ้น แต่ดูว่าดอดาวมันจะ เพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน แต่ที่แน่ๆน่าจะเพิ่มขึ้นแน่ๆนะครับ ค่อนข้างที่จะถูกทางนะ นะครับ นี่นะครับ คัดก็คัดไปเลย แต่เวลาถูกเนี่ยพากันไปสองไม้เลยเห็นไหมครับ แทนที่จะได้หนึ่งเท่าก็กลายเป็นสองเท่า อันนี้ก็ได้หนึ่งเท่า ได้เป็นสองเท่า สัดส่วนมันก็เลยมีโอกาสที่จะ ขาดทุนไปแล้วเนี่ย มันก็กลับมากำไรได้ได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ cover ได้เร็วมากขึ้น โอเคครับ จบแล้วนะครับ เฮ้ย แสดงว่าผ่านนะครับ ค่านี้ล็อตเท่านี้ได้เลยนะ เดือนหนึ่งเนี่ยครับ ผลลัพธ์เนี่ย maximum drawdown ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตีเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ละ สี่จุดเก้าเก้า แล้วก็กำไรเพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเราเราตอบโจทย์หมดแล้ว ในเรื่องของกฎเกณฑ์นะครับ Daily Drawdown เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Overall นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ทั้งหมดเดือนหนึ่งเนี่ยของเราไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำไรเนี่ยเกินมาเยอะเลยนะครับ อ่า ก็แสดงว่าค่านี้ ตอบโจทย์นะครับผมสำหรับเดือนนี้นะ แต่เดือนอื่นเดี๋ยวทยอยทำดูครับว่าค่านี้มันจะไปตอบโจทย์แต่ละเดือนแต่ละเดือนไหม แต่ที่แน่ๆค่านี้เราเผื่อไว้เยอะเลยนะครับ อีกเท่าหนึ่ง Daily ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งหมดเดือนหนึ่งของเราไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำไรเนี่ยมันเกินมาเยอะเลย เพราะฉะนั้นบางเดือนที่มันจะเกิดขึ้นภายในอนาคตเนี่ย กำไรอาจจะลดทอนลงน้อยกว่านี้ก็ได้ นะครับ หรือ maximum มันอาจจะไม่ถึงนี้ก็ได้ นะครับ เพราะการสอบมันก็จะเป็นมีสองเฟสนะครับ เฟสแรก ออยู่ที่ กำไรประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ อันนี้มันเกินมาเยอะ แล้วก็เฟสที่สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เราใช้โบรกของ MFF นะครับผม Trader Global Group นะครับ แต่ที่อื่นก็ยังไม่ได้เคยทดสอบนะครับ ก็เป็นโจทย์แรกที่หลายคนถามมา ก็เลยคิดค่านี้ออกมาให้นะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผม ทดสอบให้ดู นะครับ กราฟก็ขึ้นมาประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรา อ่า นี่นะครับ ก็เราใช้ตัว Robot Giant นะครับ ปรับค่าให้ใช้ในการเทรดกองทุน เทรดที่ คู่เงินยูโรดอลลาร์นะครับ ใช้ time frame สิบห้า นาที อ่า ก็จะประมาณนี้ ดูกราฟนะครับ ขึ้นมาสวยงามนะครับ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดอดาวนะครับ อยู่ประมาณไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าผ่านกฎเกณฑ์แล้วนะครับ เทรดไปทั้งหมดนะครับ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไม้ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ win rate คือมองข้ามได้เลยครับ เพราะว่า กฎเกณฑ์นี้มันผ่านหมดแล้วนะครับ win rate อาจจะไม่มากก็ได้ หรือมากก็ได้ไม่เป็นไม่มีผลนะครับ เราก็ใช้กฎเกณฑ์ให้มันผ่านไป นะครับ แต่ถามว่า work ไหม ค่านี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับกำไรขึ้นมาล้นพ้น แล้วก็เราดาวก็เราดาวก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับผม